หัวละ สามสิบ
หุย เกมนี้คนดูให้พี่ ONAMO หัวละสามสิบมา โอ้ยหัวแรกมาแล้ว สองหัว ล่วงสอง สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
นั่นโดนอีกแล้ว
แดงว้าว หุยหกแล้วหกแล้ว มา ชุด อาร์ ยู โอ เค วี เอส ชุด อาร์ ยู โอ เค เชียร์พี่ ONAMO กดหนึ่ง อาร์ ยู โอ เค ตัวปลอมกดสองมา มา
ผมขอของพี่
แปดแล้วแปดแล้วแปดแล้ว คุณดูครับยังไม่ได้อ่านเม้นนะดูขอมตั้งใจหน่อยบ้าแปด เก้าหัวทัน น้องมันเชิงหัวทัน
มันไม่ตาย
สิบแล้ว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  สิบสองเอ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วเจ็บแล้วไม่จำขอช้ำอีกรอบ
แดง
มาดิหลานรักลุงหนวด สิบสาม สิบสี่ ล่วง สิบห้าแล้วมาดูสิบห้าแล้วสิบห้าแล้ว สิบหกแล้วทัน สิบเจ็ดแล้วมาดูดิ
เฮ้ย
สิบแปดแล้วมาดูดิมาดูดิ
ตายไปล่วงพี่
เก้าสิบเก้า
ล่วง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 
แดงยี่สิบเอ็ดแล้ว แดงยี่สิบสอง เฮ้ยยี่สิบสาม
มาแล้ว
โอ้ยล่วง แบนได้ปะคนที่ฝันเม้นนะอย่าแบนมั่วนะ แดงยี่สิบห้าทันห้าคนเอง
สู้พี่สู้
เอาอุ้ย ดูบ้านหัวพี่นั่นน้อง มายี่สิบเจ็ด แดง ยี่สิบแปดแล้วยี่สิบแปดแล้ว แล้ว
ว้าย
ยี่สิบเก้าแล้วมา ล่วง สามสิบแล้ว มาไอเบิร์ดไอเบิร์ดสามสิบสามสามสิบสามน่าจะได้สามสิบสี่อ่ะตอนเนี้ย
โอ้
สามสิบสาม
มามามาพี่ยังเหลือ
สามสิบสี่
แล้วพี่
หัวสุดท้ายหัวที่สามสิบห้าคิวและสามสิบบูดมา เชียร์เบียร์โมกดหนึ่งฝั่งตรงข้ามกดสอง
ตรงไหนครับ
ยูฮู